ละครสั้น FC เรื่อง คืนวันฝนตก
ถ้าใครทำงานเสร็จแล้ว ก็กลับบ้านได้เลยนะ อย่าทะเลถลายล่ะ เหมือนวันนี้ฝนจะตกเลย อีกอย่างหนึ่ง ห้ามกลับบ้านดึกกันล่ะ อันตรายเข้าใจไหม อ้าวอ้าวใครเสร็จแล้ว ก็กลับบ้านได้เลยนะ
อ้าว ฝนตกจริงๆด้วย ไม่ได้เอาร่มมาด้วยสิ เอายังไงดีนะ ไม่น่าทำช้าเลย เพื่อนๆกลับกันหมดแล้ว บีบีตัดสินใจ วิ่งฝ่าสายฝนกลับบ้าน เพราะเธอไม่รู้ว่า ฝนจะหยุดตกเมื่อไหร่ นี่ก็ใกล้ค่ำเต็มทีแล้ว แม่ของบีบีโทรมาบอกว่า วันนี้จะกลับบ้านดึกสักหน่อย เธอต้องอยู่คนเดียว บีบี เธออยู่กับแม่แค่สองคน เธอจึงต้องจัดการชีวิตของเธอเองทุกอย่าง ทำอาหารกินเอง และก็ไปโรงเรียนด้วยตัวเอง วันนี้ เธอรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ ทำไมวันนี้ เรารู้สึกไม่สบายใจเลยนะ เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเราอยู่ แม่คะ รีบกลับบ้านเร็วๆนะ หนูกลัวจังเลยค่ะ เธอมองไปรอบๆห้องน้ำ ที่หน้าต่าง แต่เธอก็ไม่พบอะไร หรือว่าพักนี้ เราจะดูหนังผีเยอะไปหน่อย จนหลอนขึ้นประสาทนะเนี่ย เฮ้ย ต้องพักหนังผีบ้างแล้วล่ะ อยู่คนเดียวด้วย กลัวนะเนี่ย บีบีใช้ชีวิตปกติ เหมือนอย่างเช่นทุกวัน กลับมาถึง อาบน้ำ ทำการบ้าน กินข้าวกับแม่ แต่วันนี้ เธอต้องกินข้าวคนเดียว
กินข้าวไม่ต้องรอแม่นะบีบี
แม่ทำโอทีอีกแล้ว กลับบ้านดึกเป็นประจำ ระหว่างที่บีบีกำลังจะกินข้าวอยู่นั้น แม่ก็ได้พิมพ์บอกมาว่า ให้บีบี ปิดไฟ ปิดประตู ปิดหน้าต่างให้ดี และเข้านอน ไม่ต้องรอแม่ สงสัย แม่จะทำงานดึกมากแน่ๆเลยวันนี้ ปิดหน้าต่างก่อนดีกว่า ระหว่างที่เธอ กำลังจะลุกไปปิดหน้าต่างนั้น เธอก็ได้เห็นเงาอะไรไกลๆ เธอตกใจทันที ตรงนั้น ใช่คนหรือเปล่านะ หรือว่าเราตาฝาด ต้องตาฝาดแน่ๆ ใครจะมาอยู่ในบ้านของเรา เธอเริ่มมีความกลัว ขึ้นมาบ้างแล้ว รีบปิดดีกว่า ถ้าเป็นผีล่ะ หรือว่าเป็นโจร ฆาตกรโรคจิต ไม่นะ ต้องไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ในหัวของบีบีตอนนี้ เธอเริ่มสับสน และมีความกลัวขึ้นมา ระหว่างที่เธอกำลังเดินมา เพื่อจะกินข้าว เธอก็ได้ยินเสียง เสียงอะไร ใคร ใครเคาะหน้าต่าง เธอเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อจะเปิดผ้าม่าน ใจหนึ่งเธอก็คิดว่า อาจจะเป็นเสียงลม แต่เธอก็ตัดสินใจเปิด แล้วเธอก็ปิดขึ้นมาทันที ตะกี้ เราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม มันคือผี หรือว่าคนกันแน่ เอายังไงดี แม่จ๋า รีบกลับมานะ เธอรีบวิ่งไปที่ห้องนอนทันที และปิดประตูอย่างแน่น คิดอยู่ในใจว่า จะนอน หรือทำอะไรดี เธอตัดสินใจ พิมพ์บอกแม่อีกครั้ง ว่าเหมือนมีคนอยู่หน้าบ้าน แม่บอกว่า ให้เธอแจ้งตำรวจทันที เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ และตำรวจบอกว่าจะมาภายในสิบนาที ตอนนี้ใจของเธอเต้นรัวยิ่งกว่ากอง เราต้องปิดม่านก่อน มันจะได้ไม่เห็นเรา ระหว่างที่บีบีเดินไปปิดม่านนั้น ก็ได้เห็นชายคนหนึ่งอยู่นอกหน้าต่าง เธอก็รีบนั่งลงทันที โจรเหรอ หรือว่าฆาตกรโรคจิต ผ่านไปสักพัก เธอค่อยๆมองไปที่หน้าต่าง ชายคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว ระหว่างนั้นเอง เธอได้ยินเสียงเคาะประตู เธอคิดในใจว่า เป็นตำรวจ หรือโจรกันแน่ เธอค่อยๆคลานออกไปดู ว่าคนที่อยู่หน้าประตูคือใคร เราจะถามดีไหม ว่าใช่คุณตำรวจหรือเปล่า ไม่สิ แล้วถ้าเป็นโจรล่ะ บีบีตัดสินใจ ที่จะตะโกนถามออกไป ใช่ ใช่คุณตำรวจหรือเปล่าคะ เพราะฝนตกเสียงดังมาก ทำให้เธอไม่ได้ยินเสียงที่ตอบกลับมา คุณตำรวจหรือเปล่าคะ ได้ยินแล้วตอบด้วย เสียงเดิน ค่อยๆใกล้เข้ามาทุกที บีบี ได้แต่ยืนใจเต้น เธอหวังว่า คนที่อยู่หน้าประตู จะเป็นตำรวจ เสียงเปิดประตู ค่อยๆมองไปยังเธอ หลังจากที่บีบีเปิดประตู และคนที่เธอพบ นั่นก็คือ คุณตำรวจนั่นเอง เธอรู้สึกดีใจมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก เธอจึงเดินไปหาตำรวจ และเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง เมื่อมีตำรวจอยู่ด้วย บีบีรู้สึกเบาใจขึ้น เธอมองไปรอบๆ เธอก็ไม่เห็นผู้ร้ายแล้ว
เพื่อความสบายใจนะครับ ผมจะเดินตรวจรอบบ้านให้คุณอีกหนึ่งรอบ ยังไง รอตรงนี้นะครับ
คุณตำรวจ เริ่มเดินสำรวจรอบๆบ้าน เขาไม่พบความผิดปกติใดๆ
ผมดูรอบบ้านให้แล้วนะครับ ไม่มีใครเลย สบายใจได้ ถ้ายังไง ผมไปแล้ว ปิดประตู ล็อกกลอนให้ดี ใครเรียกก็อย่าเปิดนะครับ จนกว่าผู้ปกครองของคุณจะมา ถ้าเสร็จแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เมื่อบีบีได้ฟังดังนั้น เธอรู้สึกดีใจที่ตอนนี้ไม่มีผู้ร้ายหรือฆาตกรโรคจิตแล้ว แต่เมื่อเธอนึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าฆาตกรย้อนกลับมา เธอจะทำยังไง เธอจึงตัดสินใจที่จะเดินไปหาตำรวจ และบอกกับคุณตำรวจว่า คุณตำรวจคะ ถ้ายังไง อยู่ที่นี่สักครู่ได้ไหมคะ รอแม่ฉันกลับมา คุณตำรวจค่อยไปนะคะ ขอร้องนะคะคุณตำรวจ ฉันกลัวมากเลย คุณตำรวจมองไปที่หน้าบีบี รู้สึกได้ว่าเธอกลัวจริงๆ เขาจึงตกปากรับคำที่จะรอผู้ปกครองเธอกลับมา เชิญเลยค่ะคุณตำรวจ มานั่งข้างในก่อนนะคะ อีกสักเดี๋ยว แม่ฉันก็คงจะกลับแล้วค่ะ
นี่เธอยังไม่ได้กินข้าวเหรอ กินก่อนก็ได้นะ
ยังเลยค่ะ พอดีฉันกลัวมาก ก็เลยไม่กล้ากิน แต่ตอนนี้มีคุณตำรวจอยู่แล้ว ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
แล้วเธอคิดว่า คนที่อยู่นอกบ้านเธอ คือฆาตกร หรือว่าโจร เธอเคยเห็นหน้ามันไหม เธอมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลยค่ะ
นึกดีๆสิ เผื่อบางที เธออาจจะลืมไปแล้วก็ได้ เธออาจจะเคยทำอะไรคนอื่นไว้ก็ได้นะ ลองคิดดูสิ
ไม่มีจริงๆค่ะ สาบานเลยนะคะ ฉันไม่มีศัตรูที่ไหนเลยค่ะ โอ้โห อร่อยนะคะคุณตำรวจ กินด้วยกันไหมคะ
เธอแน่ใจอย่างนั้นเหรอ
แน่ใจนะคะ แต่เออ มีความลับอย่างหนึ่ง ที่ฉันเก็บไว้มานาน ไม่ได้บอกใครเลย เพราะว่าฉันกลัว กลัวความผิดนะคะ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นความผิด แต่ว่า ฉันไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลย ให้ตายสิ
เรื่องอะไรเหรอ เล่าให้ผมฟังได้ไหม
มันเป็นเรื่องนานแล้วค่ะ นานมากๆ เรื่องมีอยู่ว่า ฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง เราสนิทกันมาก ฉันชวนเขาไปบ้านร้าง ไปดูผีกันนะคะ
บีบี เรากลับบ้านกันเถอะ ฉันกลัว ที่นี่เขาบอกว่าผีเฮี้ยนมากเลยนะบีบี
เฮียนน่ะสิดี เราจะได้เจอผีไง เฮ้ย ลองดูสักที ครั้งหนึ่งในชีวิตเชียวนะ
แต่เธอต้องสัญญาก่อนนะบีบี เธอห้ามทิ้งฉันนะ เพราะว่าฉันกลัวมาก ฉันกลัวผี
ฉันไม่ทิ้งเธอหรอกน่านิชา ใจเย็นๆ เราอาจจะเป็นคนดัง โลกโซเชียลก็ได้นะ
บีบี นั่นอะไรนะ
ฉ-ฉ-ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นิชา วิ่งเถอะ ผีมาแล้ววิ่งแล้วนิชา
บีบี รอด้วย อย่าทิ้งฉันนะ บีบี ขอร้อง ฉันกลัวผี บีบี
แล้วเธอก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นน่ะเหรอ เธอรู้หรือเปล่า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ไม่รู้ค่ะ หลังจากนั้น ฉันก็ไม่ได้ข่าวเขาอีกเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันอยากจะขอโทษเขา ที่ฉันชวนเขาไป ที่ฉันทิ้งเขา
เธอคิดได้ตอนนี้ ฉันว่ามันก็สายเกินไปแล้วนะ ลุกขึ้น แล้วไปยืนอยู่ตรงโน้น ฉันบอกให้ลุกไง
คุณตำรวจ เออ คุณตำรวจ ขอร้องนะคะ อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันยังไม่อยากตาย
เธอรู้ไหม หลังจากวันนั้น เกิดอะไรขึ้น
ไม่ ไม่ทราบค่ะ อย่าทำอะไรฉันเลย ขอร้องนะคะ
ตอนนี้ นิชา อยู่โรงพยาบาลจิตเวช เพราะคืนวันนั้น วันที่เธอชวนเขาไป
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ คุณตำรวจ
มันสายไปแล้ว สำหรับคนอย่างเธอ ถ้าเธอช่วยเขา เรื่องแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ฉันจะทำยังไงกับเธอดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถ้าฉันฆ่าเธอ เธอก็ตายง่ายไปน่ะสิ ฉันจะให้เธออยู่ในสภาพเดียวกับนิชา น้องสาวของฉัน
ถ้ายังไง ฉันฝากขอโทษนิชาด้วยนะคะ ที่ฉันทำให้เขากลัว จนเขาต้องเป็นบ้า ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษครอบครัวเขาด้วย ฉันขอโทษจากใจจริงนะคะ
พูดจบแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น
ไม่นะ
ตำรวจคนนี้ เขาก็คือพี่ชายของนิชานั่นเอง เขาสงสารนิชาอย่างมาก ที่ต้องกลายเป็นคนบ้า เสียสติ หวาดกลัว ถึงฉันจะโกรธและเกลียดเธอแค่ไหน แต่ฉันก็เป็นตำรวจ ฉันไม่สามารถที่จะใช้ศาลเตี้ยกับเธอได้ ขอให้เธอได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่เธอทำด้วยตัวของเธอเองก็แล้วกันนะ บีบี คนอย่างเธอไม่สมควรที่จะมีเพื่อนแท้ บีบี เธอตกใจมากและเป็นลมไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตื่นขึ้นมา เธอจะเป็นยังไง